ทิศไหนถ้าพอเรารู้ที่ไหนปุ๊บเราก็ ไปตามทิศนั้นก่อนนะครับผมเนาะไปเดี๋ยวจะไปดูครับตอนนี้ไอตัวผึ้งที่กินเนี่ยบินไปทางทิศนี้นะครับ
ก็สาธิต
เดี๋ยวจะไปดูกัน
เดี๋ยวผมจะสาธิตบ้าง <laughs> การหาผึ้งนะครับตอนนี้เรามาเจอตัวกินดอกกระถินเต็มเลย เดี๋ยวจะสาธิตในการดูนะครับว่าเรานั่งยังไงทำยังไงถึงจะให้รู้ว่าผึ้งมันบินไปทางไหนมีน้องๆถามกันเยอะนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านวันนี้ออกมาอย่างเช่นเคยกับมากับแม็กนะครับผม
เดี๋ยวครับ
ก็มานั่งดูตัวกันนะครับเนี่ยการนั่งดูตัวน้องๆนั่งให้ต่ำนะครับถึงนะถ้าดูตัวเราเอาสายตัวที่มันเต็มๆนะครับ ดูนะครับแต่ถ้ามันกินเยอะๆเนี่ยก็มองที่ตามอากาศได้นะครับตามอย่างเงี้ยตามอากาศเฉียงไปเนี่ยนะครับพอตัวไหนมันออกไปนี่หรือว่าออกมาข้างหลังเราเราก็ดูแต่ถ้าออกไปนี่เราก็ต้องยืนนะครับประมาณนั้น แต่ถ้าน้อยตัวเราก็หาตัวที่มัน เกสรน่ะเต็มขาผึ้งตอนเช้าจะหาเกสรนะครับ วัชพืชต่างๆนะครับดอกหญ้าต่างๆหรือว่าดอกพืชไร่ต่างๆดอกข้าวโพดดอกหญ้าลาบดอกอะไรก็แล้วแต่ นะครับไปแล้วนะแม็ก เลียดไปนี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับผมมาแต่เช้าเราคือถ้าใครจะดูตัวผึ้งงานเนี่ยต้องออกมาแต่เช้านะครับ เห็นไหมเราหาดูตัวเกสรที่มันเต็มขาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับมีหลายตัวนะครับผม อย่าไปยืนนะถ้ายืนอย่างเงี้ยเรามองไปเห็นไหม นะครับมันจะเป็นป่าสมมุติตรงนั้นเป็นป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้เป็นป่าอ้อยเราก็จะมองไม่เห็นแล้วว่าผึ้งมันเฮ้ยมันบินวัดแวดแวดหรือว่ามันจะขึ้นมาทางเราเงี้ยเรามองไม่เห็น แต่ที่สำคัญเลยคือเราต้องนั่งแบบ เนี่ยให้มันเห็นอากาศเห็นยอด ดอกที่ว่าเราดูเนี่ยนะครับเวลาผึ้งมันบินไปทางซ้ายเราก็เห็นทางขวาก็เห็นมาทางหลังเราก็เห็นนะครับหรือว่าไปทางที่ผมเห็นเมื่อกี้ก็เห็นว่าผึ้งไปแต่ถ้าเรายืน นะครับเนี่ยถ้าเรายืนเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นมันพรางกับป่านะครับผมในการดูผึ้งเทคนิคในการตามตัวนะครับ แต่เน้นตรงเช้านะครับผมเพราะว่าพวกเกสรเนี่ยมันจะเช้าแล้วก็ผึ้งที่ทำความสะอาดนะครับผมก่อนบินนะครับ ไอตัวนี้จะเช็ดนะครับผม บางตัวจะเช็ดกับใบนะครับ หรือว่ากับก้านนะครับ ก่อนที่จะบินนะครับผม อันนั้นเราต้องจ้องแบบตามแทบจะไม่กระพริบเลยนั่งให้ต่ำเข้าไว้นะครับ พอมันเช็ดเสร็จเนี่ยมันก็จะไปหรือว่าบางตัวก็วนแล้วก็ไปนะครับหรือว่าไปเลยปึ๊ดไปเลย แม็กไปอีกแล้วนะ ไปที่เก่าหมดเลยนะครับ
ตัวก็มาเรื่อยๆเลยเนี่ย
มาเรื่อยๆนะครับผมลังอยู่ไม่ไกลมัวแต่สาธิตไม่ใช่พวกตามตีตัดหน้าก่อนนะครับเคยนะครับผม อันนี้ก็สาธิตให้น้องๆเวลาเราเจอตัวผึ้งงานนะทำยังไงนะครับแล้วก็น้องๆก็เอาไปใช้ได้ผลเนี่ยเยอะนะครับนับตั้งแต่เนี่ยช่วงออกพรรษาไปเนี่ยกลางพรรษาขึ้นไปเนี่ยนะครับจะเป็นผึ้งต่ำนะครับการตามตัวผึ้งต่ำนะครับ อาจจะมีแทบทุกคลิปเลยก็ได้นะครับผมยิ่งอากาศหนาวหรือว่านั่นน่ะมันตามถึงรังเลยนะ ไม่ใช่เราวิ่งตามผึ้งนะ แม่เห็นไหมเลือดไปนะหนู น่าเลือดไปลูกไปไปครับผมเดี๋ยวตามไม่ทัน ไม่ใช่ตามไม่ทันไม่คือไม่ทันรังอะพวกตีตัดหน้าขึ้นไปเลยยุ่งเลยทางโลกหน่อยเดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปในนี้นี่บินเข้าไปนี่เรื่อยๆนะฮะ
น้ำ